นี่ดูนี่มันบอกเบื่อหน้าผมเบื่อหน้าผมเนี่ยโอ้เป็นใครใครก็เบื่อกูเห็นกูยังเบื่อมึงเนี่ยอ้ากูอย่างนั้นวะลุกมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะมึงเปลี่ยนบุคลุกบุคลิกกันบ้างดิเนี่ยห้องมึงยังไม่เปลี่ยนเลยลกยังไงก็ลกอย่างนั้นสกปกระอกยังไงก็สกปกระบกอย่างนั้นเฮ้ยมึงเราเด็ดขัางมึงต้องฟิล์มนี้อยู่แล้วว่าน้องชายมึงต้องเปลี่ยนตัวเองทรงผมทุงผมมึงเนี่ยมึงไว้ทรงนี้อย่ากก้าวอวตารอย่าลืมกดซับสไครต์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ขู่ คิดอะไไม่ออกเลยโอ้ยพังแล้วมั้งจะขอขนาดนี้เข้ามาเถอะเฮ้ยเพื่อน มึงเคาะอะไรแรงขนาดนี้วะไอ้นงไอ้นายอู๋เคาะแรงไปเดี๋ยวประตูก็ลุนให้มันตื่นตัวไงมึงจะได้ไม่เศร้าไงเวลามึงมีปัญหาเนี่ยมึงไม่เคยโทรหาใครมึงก็โทรหากูตลอดมึงมีปัญหาอะไรผู้หญิงกันแล้วใช่ไหมเออดิเฮ้ยปล่อยๆั้งเออปล่อยได้ไงนี่ดูนี่มันบอกเบื่อหน้าผมเบื่อหน้าผมเนี่ยโอ้เป็นใครใครก็เบื่อกูเห็นกูยังเบื่อมึงเลยเนี่ยกูอย่างนั้นวะลูกมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะมึงเปลี่ยนบุคลิกบุคลิกกันบ้างดิเนี่ยห้องมึงยังไม่เปลี่ยนเลยล็อกยังไงก็สกรกอย่างนั้ย เราเด็กข่างมึงฟิลนี้อยู่แล้วว่ะน้องชายมึงต้องเปลี่ยนตัวเองทรงผมทงผมมึงเนี่ยมึงไว้ทรงนี้อย่าก้าอวตารมึงต้องเปลี่ยนทุกที่ก็เด็กช่างมึงน้องผมยาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอยคนอื่นเขาไว้ดูดีแต่มึงมันมันไม่เข้ากับหน้ามึงอ่ะแฟนชอบแบบไหนมึงก็ตัดแบบนั้นเขาเรียกว่าแบบเอาใจแฟนอะไรเงี้ยบุคลิกเราเปลี่ยนปุ๊บแฟนเราอาจจะหันกลับมาแบบชอบเราไม่เบื่อเราก็ได้หมายถึงว่าให้มันมีอะไรใหม่ๆเสมอเงี่ยถูกอ้นาคกาที่มีพกวีเพชไม่ต้องใส่หรอกพี่เพื่อนขายไปแล้ว โอ้ยพังทั้งเฮ้ยเข้ามาเลยนักข้อจะได้จำได้ไงว่าใครมาหาก็รู้อยู่แล้วเฮ้ยเพื่อนเป็นไงเพื่อนผมว่าเขาต้องเบื่อมึงยิ่งกว่าเก่านะมึงตัดทรงอะไรขอมึงเนี่ยอ๋อก็เพื่อนคนบอกเองเออให้หาทรงผมใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเขาจะได้ไม่เบื่อที่จะบอกนะแฟนมึงเนี่ยเขาชอบทรงเออทรงขุนช้างจะบ้าได้ไงไอ เขาชอบแบบอะไรใหม่ๆอย่างที่พูดเลยเฮ้ยจริงเหรอวะจริงนี่เดี๋ยวพี่คอยดูนะเลิกเรียนปุ๊บกลับมาเลยผู้หญิงเลยนะเออเชื่อมจิตเชื่อมใจกันไหมคงดีเอ้าเป็นไงมาแล้วแมวงจ้าแล้วพี่มาจริงวะแหมเนี่ยน่ารักอะเมือะไรนะพูดอะไรนะน่ารักเห็นปะคิดอะไรอยู่น่ารัก ชอบอะไรแบบไหมหนูคะชอบเพื่อนพี่ติดใจอะไรมันอะชอบมากเขาเขาชอบอะไรมึงวะากูก็พี่บอกว่าเปลี่ยนพี่ดูพี่ดูนิดนแ้ายิ่งทำตรงนี้เลยเขายิ่งชอบเยอะเลยแล้วพูดไปเล่นไหมเอาดูดูเซยนทำไรอะจบมือได้ยี่อยู่ในการเชื <ok ่อีทางคิด กแต่โโอ้หจเปลี่ยนท่าเต้นทีเดียวแต่เปลี่ยนท่าเต้นวัดยังไงี้วัดยังไงโอ้ยดูดูโอ้โหแวยหมดแล้วไปจะขาดแล้ว <tea> ่ะแลวเร็งเฮ้ยพอมันได้ไหมอุ้ยเต้นทางข้างนี้เด้วยอะไรเลยอะไรเลยโอ้ยชอบเฮ้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วทำไมมึงอยู่ด้วยกันได้คุชอบไหใช่ พี่ได้ผลจริงด้วยเดี๋ยวพี่แนะนำผมเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะชอบแบบนี้ได้หลอกหลอกจมหลอกจะจะจะจริงจริงออีนี่ชอบชอบแบบนี้เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีกนะมีอีกนะเอาเพลงอื่นได้ไหมอ่ะ รครับจาและเป็นนักเรียนไม่คุณมาสายครับ,รบจ,บจยิ่งกว่าหาแบเป็นครูต้องสอนเด็กๆด้วูแล